แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตจากกรมบัญชีกลาง แจ้งรอบโอนเงินผู้สูงอายุกว่า สี่จุดสาม หมื่นคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ โดยกรมบัญชีกลางเตรียมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย สำหรับการโอนเงินไม่สำเร็จ ย้ำให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน นางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง ได้เปิดเผยนะคะว่ากรมบัญชีกลางได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา แปด เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกันยายน หกแปด โดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินไม่เกิน แปดร้อย บาทต่อคน ตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์ เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้ทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์ได้แจ้งไว้นะคะ โดยจากการโอนเงินทั้ง สาม วันที่ผ่านมาพบว่ามีรายการโอนเงินสำเร็จจำนวน ห้าล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน คิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จจำนวน สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสาม คน คิดเป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่เกิดจากผู้สูงอายุไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชน รองลงมาเกิดจากบัญชีปิดและไม่มีบัญชีนะคะ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางจะทำการจ่ายเงินเฉพาะรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จจำนวน สาม ครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินจะต้องดำเนินการดังนี้ ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น ดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอม ได้ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือขอรับและยื่นแบบฟอร์มได้ที่สำนักงานคลังจังหวัด หรือกรมบัญชีกลางนะคะ มาดูกำหนดการและวิธีการรับเงินสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ การโอนเงินครั้งที่หนึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากต้องการรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน ท่านจะต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด หรือหากต้องการรับเงินผ่านบัญชีเงินฝากธนาคาร ตามหนังสือความยินยอม ต้องยื่นแบบฟอร์ม ภายในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูวันเดือนปีให้ดีๆนะคะ การโอนเงินครั้งที่สองจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หากต้องการรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด หรือหากต้องการรับเงินผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารตามหนังสือให้ความยินยอมต้องยื่นแบบฟอร์มภายในวันที่ หก พฤศจิกายน หกแปด การโอนเงินครั้งที่ สาม จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากต้องการรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกแปด หรือหากต้องการรับเงินผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารตามหนังสือให้ความยินยอมต้องยื่นแบบฟอร์ม ภายในวันที่ แปด ธันวาคม หกแปด นะคะ โดยโฆษกกรมบัญชีกลางได้แจ้งเพิ่มเติมการแก้ไขรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จครั้งที่ สาม จะเพิ่มช่องทางการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารบัญชีเดียวกับที่ใช้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการนะคะ สี่จุดสาม หมื่นคนต่อไปนี้นะคะ เตรียมผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเพื่อรับเงินโอนสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย โอนรอบเก็บตกด้วยกัน สาม รอบนะคะ อัปเดตวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด